สวัสดีครับพบกับสุรคารลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มาร์คแบ็กอาดัมนะฮะนักข่าวจาก Sky Sports รายงานมาว่า ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้โดยมีการยืนยันนะครับว่าไมเคิลเอเวิร์ดหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปและริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการหารือกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความสำคัญของการเสริมทัพให้กับทีมของผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อตในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมาร์คแม็กอดัมนะครับกล่าวว่าผมรับประกันได้เลยว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ต้องกังวลถึงเรื่องนี้ปล่อยให้สิ่งต่างๆพัฒนาไปตามธรรมชาติอาร์เนอร์สล็อตจะเป็นผู้ตัดสินใจคนสำคัญสำหรับการเสริมทัพนี้ร่วมกับเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลและสิ่งที่ผมได้ยินมาพวกเขาได้ทำการเตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว รายงานยังระบุอีกว่าลิเวอร์พูลได้เตรียมการอย่างละเอียดรอบคอบสำหรับการเสริมทัพครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเป้าหมายผู้เล่นตำแหน่งที่ต้องการเสริมทัพและการประเมินมูลค่าของนักเตะนอกจากนี้แล้วยังมีการติดต่อเบื้องต้นกับนักเตะบางรายที่สโมสรให้ความสนใจแล้ว ทั้งหมดนี้ก็แสดงเห็นว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างแข็งขันในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะฮะก็ให้เบาใจได้นะครับมีเข้ามาแน่นอนสื่อแน่นอนครับเพราะว่าพี่น้องถ่าอีกเล็กหน่อยกูถ่าจนเบื่อ ลิเวอร์พูลซ้อมปรีซีซั่นนัดจะพบกับอาร์เซนอลนักข่าวเราเดาตัวจริงกันให้สนุกนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคที่ชื่อดังๆหลายคนนะครับออกมาเดาตัวจริงกันให้สนุกในเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลจะลงเตะปรีซีซั่นนัดที่2นะฮะพบกับอาร์เซนอลคู่แข่งร่วมลีกในเช้ามืดวันพฤหัสบดีตามเวลาประเทศไทย 6:30 น.ที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์สเตเดียมซึ่งเป็นเกมที่2จาก3นัดในอเมริกาของอาร์เนสล็อตกุนซือคนใหม่นะฮะโดยเกมแรกเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัลเบติสไป 1-0 นะครับจากการยิงของโดมินิกโซบอสไลถึงแม้จะทำได้ดีนะครับแต่ทีมของสล็อตจะต้องเจอกับของแข็งกว่าเดิมเมื่อจะต้องเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าสล็อตน่าจะมีตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับเพราะนักเตะหลายคนกลับมาจากการพักเบรกทีมชาติแล้วแต่จะจัดทีมยังไงล่ะนักข่าวของเรานะครับจากลิเวอร์เอโคหลายคนนะครับมีทั้งพอลกอสนะครับมีทั้งเอียนดอยนะครับแล้วก็มีหลายๆคนออกมาเดา 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลนัดเจอกับอาร์เซนอลวันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับเราเริ่มกันที่พอกอสนะครับบอกว่าเอนโดจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแน่แต่กองกลางที่เหลืออยู่ยังสับสนลิเวอร์พูลต้องเล่นในเกมข้นกว่าเดิมเยอะเลยถ้าอยากเอาชนะอาร์เซนอลเกมพบกับเรอัลเบติสเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องเน้นเรียกความฟิตเท่านั้นแต่เกมนี้จะได้รู้ว่าทีมของสล็อตอยู่ในระดับไหนนะฮะ เควิน เคลเฮอร์น่าจะได้เป็นโกมือหนึ่งแทนอลิซงเบเกอร์ที่ยังไม่พร้อม ส่วนคอนเนอร์บรัดลีย์จะได้ลงเล่นแบ็คขวา โดยมีเชฟฟันเดเบิร์ก จาราคอนซ่าและคอตัสสมิกัสจะเป็นคู่หูในแนวรับ ส่วนวัตรุเอนโดกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นที่ตกเป็นข่าวจากมาร์เซยก็น่าจะได้ลงเล่นด้วย ส่วนกองกลางที่เหลืออยู่นะฮะยังไม่รู้ว่าสล็อตจะใช้เบอร์ 10 2 คนเหมือนกับเกมพบกับเรอัลเบติสหรือเปล่า แต่คาดเดากันว่าฮาวิเลียดกับโดมินิกโซบอสไลน่าจะได้ลงเล่น โดยมีโมเมนซาร่าเล่นทางขวา ฟาบิโอคาวาโยเล่นเป็นหน้าต่ำ และเบนด็อกเล่นเป็นปีกซ้าย ส่วนทางด้านเอียนดอยนะครับก็ออกมาวิเคราะห์ว่าถึงเวลาลองของสล็อตยังไม่ค่อยได้ลองอะไรใหม่ๆในช่วงปรีซีซั่นแต่เกมนี้อาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆก็ได้ดิโอโก โจต้าหายเจ็บแล้วนะครับพร้อมลงเล่นเป็นกองหน้าตัวจริงเควิน เคลเฮอร์ก็ยังเป็นโกส่วนคอนเนอร์บัตลี่คอตตัสสมิการ์จาเลลคอนซ่าและเชฟฟานเดเบอร์จะเป็นแนวรับส่วนกองกลางนั้นน่าสนใจเราอาจจะได้เห็นวัตตุลุเอนโดลงเล่นร่วมกับโดมินิกโซบอสไลโดยมีฮาวิเลียดลงเล่นเป็น กองกลางหมายเลข10แล้วให้โมซาร่ากับฟาบิโอคาวาโยเล่นเป็นปีก ส่วนทางด้านทีโอสุควายนะครับวิเคราะห์ว่าโซบอสไลจะได้เล่นในบทบาทใหม่ในที่สุดสล็อตก็มีกองหน้าตัวจริงให้ได้ใช้แล้วเพราะดีโกโจต้าได้กลับมาซ้อมแล้วน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและจะได้เห็นแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ โจต้าอาจจะได้ลงเล่นแค่ 45 นาทีแล้วให้ฟาบิโอคาวาโยลงมาแทนที่โดมินิกโซบอสไล โดยอาจจะขยับไปเล่นเป็นปีกซ้ายหลังจากมีข่าวว่าซ้อมในตำแหน่งนี้ส่วนเทเอนโยนี่ที่เล่นดีในเกมพบกับเรเบติสอาจจะต้องนั่งสำรองไปก่อน ส่วนเทเอนโยนี่กับเทเลมอร์ตันอาจจะลงเล่นเป็นกองกลางร่วมกับฮาวิเลียดและวัตรุเอนโดส่วนแนวรับนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ยังไม่พร้อมลงเล่นเควิน เคลเฮอร์น่าจะเป็นโกตัวจริงคอนเนอร์แบลลี่กับคอตตัสซิการ์ด เป็นแบ็กเชฟฟันเบิร์กกับจาเรลคอนซ่าจะได้เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ อันนี้ก็เป็นกูรูนะครับของ สำนักข่าว ที่รายงานเกี่ยวกับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับออกมาวิเคราะห์อแมนดา สเตฟลีนะครับผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลเปิดเผยเองว่าเธอเคยกังวลว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับแอนโทนี กอร์ดอนก่อนที่เธอจะออกจากสโมสรลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับกอร์ดอนเมื่อปลายเดือนมิถุนายนแต่ก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ในช่วงเวลานั้นนะครับนิวคาสเซิลจำเป็นต้องระดมทุนเพื่อให้เป็นไปตามกฎควบคุมการเงินของพรีเมียร์ลีกหรือ Financial Fair Play สุดท้ายแล้วพวกเขาก็หาเงินได้ทันเส้นตายในวันที่ 30 มิถุนายน โดยขายยาคูบามินแตให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและเอเลียตแอนเดอร์สันให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แม้ว่าสเตนลีย์จะทราบอยู่แล้วว่าเธอจะออกจากสโมสร แต่เธอก็ทำงานอย่างหนักเพื่อให้แน่ใจว่านิวคาสเซิลจะไม่ทำผิดกฎควบคุมการเงินก่อนที่เธอจะไป แม้ว่าจะมีการเจรจาเกี่ยวกับกอร์ดอนกับลิเวอร์พูลแต่การย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อนิวคาสเซิลขอให้จาเรลคอนซาเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลง สเตฟี่นะฮะยอมรับว่าเธอกังวลว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในการดึงตัวกอร์ดอนไป ฉันรู้ว่าฉันต้องไป ฉันรู้ว่าฉันจะต้องไปแต่แฟนๆและ PIF กองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของลีกซาอุดิอาระเบียสมควรได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากฉันสเตลลี่กล่าวกับเดอะแอตแลนติกถ้าฉันออกไปก่อนเส้นตาย PSR เราก็ทำผิดกฎมันคงแย่มากฉันตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำให้ดาเรน CEO ของนิวคาสเซิลมีเส้นทางที่ชัดเจน ความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของฉันก็คือเราอาจจะเสียอเล็กซานเดอร์อิชักหรือแอนโทนีกอร์ดอนพอลิเวอร์พูลตามจีบเขาอยู่ทั้งคู่โดยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากการเจรจาเป็นเรื่องยากเพราะคุณต้องแสร้งทำเป็นว่ามันไม่สำคัญกับคุณทั้งที่จริงแล้วมันสำคัญมาก มีรายงานมาว่านิวคาสเซิลติดต่อไปยังลิเวอร์พูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของกอร์ดอนเนื่องจากพวกเขาต้องการระดมทุนแต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับกอร์ดอนเพราะเขาไม่ต้องการที่จะเสียจาเรลคอนซา มีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจอดีตดาวเตะของเอเวอร์ตันและยังคงรอดูว่าพวกเขาจะกลับมาสนใจกองหน้ารายนี้อีกครั้งในช่วงท้ายฤดูร้อนหรือไม่สเตฟฟี่ช่วยกลุ่ม PIF เข้าครอบครองนิวคาสเซิลได้สำเร็จในเดือนตุลาคมปี 2021 และต่อมาได้เข้าร่วมคณะกรรมการบริหารโดยก่อนหน้านี้เธอเคยเข้ามาเกี่ยวข้องกับความพยายามซื้อลิเวอร์พูลแต่ล้มเหลวขณะที่ทำงานร่วมกับดูไบอินเตอร์เนชั่นแนลคอปปิตอล ความสนใจในนิวคาสเซิลเริ่มต้นในปี 2017 หลังจากเข้ามาร่วมชมเกมในฐานะแขกรับเชิญของราฟาเอลเบนิเตสที่เซนต์เจมส์พาร์คในเกมพบกับลิเวอร์พูลแม้ว่าเธอจะพูดติดตลกว่าการเข้าร่วมชมเกมในครั้งนั้นเป็นเพียงแค่การแหย่จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และทอมแวนเนอร์ของ FSG แต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับการเข้ามาครอบครองสโมสรในท้ายที่สุดฉันจำได้ว่าฉันเดินไปที่เซนต์เจมส์และมันก็เกิดขึ้นในทันทีเธอกล่าวฉันเริ่มขนลุกมันคือความมีชีวิตชีวาที่ได้เห็นเมืองผู้คนอบอุ่นและเป็นมิตรมากและคุณก็รู้สึกเหมือนกับอยู่บ้าน มีความรู้สึกบ้าๆว่าว้าวที่นี่มันพิเศษ ฉันเคยล้อเล่นเรื่องนี้กับจอห์นเฮนรี่และทอมเวเนอร์ว่าเราไปที่นั่นเพื่อแหย่พวกเขาเพราะเราพยายามซื้อลิเวอร์พูลแต่ทำไม่ได้ แต่เมื่อเราไปถึงที่นั่นก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีศักยภาพมากมายฉันชอบสนามกีฬาแห่งนี้ มหาวิหารใหญ่บนเนินเขามันเต็มไปด้วยผู้คนและความหลงใหลมันต้องการความรักและการลงทุนแต่คุณสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นฉันแค่คิดว่ามีอะไรมากมายที่คุณทำได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 31 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ